Navigator ไปกับแจม วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการบ้านพฤกษา 40 รังสิตคลองสาม ทาวน์โฮม 2 ชั้น พร้อมส่วนต่อเติมทั้งด้านหน้าและด้านหลัง โครงการรายล้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก อาทิเช่น บิ๊กซี ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต โรงพยาบาลเอกปทุม มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต โดยมีขนาดพื้นที่ 19 ตารางวา จำนวน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้น ไปกันเลย การเดินทางไปยังโครงการบ้านพฤกษา 40 รังสิตคลองสาม โดยเริ่มต้นจากหน้าตลาด 4 มุมเมือง ถนนทางคู่ขนานพหลโยธินฝั่งขาออก ขับตรงไปเรื่อยๆบนถนนทางคู่ขนานพหลโยธินประมาณ 2.5 กิโลเมตร แล้วให้กลับรถเข้าสู่ถนนเลียบคลองรังสิต ขับต่อไปบนถนนเลียบคลองรังสิตอีก 4.2 กิโลเมตร จากนั้นใช้สะพานข้ามคลองแล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนรังสิตนครนายก ขับตรงไปเรื่อยๆบนถนนรังสิตนครนายกประมาณ 1 กิโลเมตร ให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนโยธาธิการคูคตคลองหลวง ให้ขับต่อไปบนถนนโยธาธิการคูคตคลองหลวงอีก 4 กิโลเมตร ทางเข้าโครงการอยู่ทางด้านขวามือค่ะ ถึงแล้วจ้า โครงการบ้านพฤกษา 40 รังสิตคลองสาม สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management